ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องกรรมเก่าของพระโมคคันลานี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเห็นว่าท่านที่มีบุญใหญ่คือพระมหาโมคคันลานะเป็นถึงอักษาว่าขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นภาษาวกฝ่ายซ้ายที่มีฤทธิ์มากไม่น่าจะถูกคนฆ่าตายนี่ในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นชื่อว่าเรื่องกฎของกรรมที่ท่านทั้งหลายชอบบ่นกันบอกว่าถ้าบุญทําทานมามากทำไมบุญที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้ากล่าวว่าทำดี จะได้รับผลดีแต่ว่าพวกเรานี้กลับได้รับผลร้ายถ <c oughs> ้าคิดอย่างนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องราวของกฎของกรรมเก่าๆที่เรา,เล,าเล่าเข้าไว้มาสู่กันฟังเอาเข้ามาคิดจงคิดว่าชาตินี้เราไม่ได้ทำแต่ว่าชาติก่อนๆเราอาจจะทำก็ได้ เพราะเราเองก็ทราบไม่ได้เหมือนกันว่ากฎของกรรมเก่าๆเราทำอะไรไว้บ้างแต่ากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างหลายได้ปุเพนิวาสานุสติญาณคือการนลึกชาติหหนหลังได้มันก็เป็นของไม่ยาก และการบำเพ็ญบุพเพนิวาสานนสติยานให้กฎปรากฏนี้ความจริงมันก็ไม่ยากเหมือนกัน <c oughs> ทำไมยิงกล่าวว่าไม่ยากถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเรื่องบุพเพสนิลเ,เรื่องบุพเพนิวาสานุสติยานฤทกชาติผลห,หลัง <c oughs> ท่านจะมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกับว่าเรียนหนังสือชั้นปถมเท่าน,นั้นเองยังไม่ใช่ใหญ่โตโมโหลานอะไรนักแต่ถ้าว่าเรื่องของการปฏิบัติบนนั่นบรรดาท่านพุทธบริษทัทฟังกันในเรื่องของการเจริญพระกรรมฐา,านดีกว่า <c oughs> ถ้ามีเวลาจะอธิบายให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัทฟง ว่าการที่จะได้ปุเพนิวาสานุสติญาณลึกชาติได้นั้นเขาทำกันยังไงเอาไปฟังกันในเรื่องของพระกรรมฐา,านนี่เราคุยกันเรื่องของพระสูตรเล่านิทานสู่กันฟังแต่เป็นนิทานเรื่องจริงๆไม่ใช่นิทานเล่าโกโหกกันเล่นเว้นรื่แต่ว่าไปหยิบเอาตัวนิทานมาสนแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทวนหน้าไม่ได้ ในเรื่องขององค์สมเด็จพระจอมไตรยพระองค์ก็ทรงรับรองอยู่แล้วองค์สมเด็จพระประทีษแกวบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อเชิญเข้ามาวิสูตรโดยการปฏิบัติตาม <c oughs> ฉะนั้นขอบัณฑิตทั้งหลายที่ทรงความเป็นบัณฑิตประเภทไหนก็ช่างแต่อยายกจะรู้ความจริงเรื่องการกดของกรรมเก่า ก็ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะรู้เรื่องได้ไม่ยากไม่ลำบากอะไรเอาตอนนี้ไปมาคุยกันทั้งเรื่องพระมหาโมคันลานะในสมัยนั้นมาองค์สมเด็จพระบิชิธมานบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงได้พระมหาโมคันลานและภาษารีบทมาเป็นคู่อักษาวกซ้ายขวา <c oughs> อาาัคะแปลว่าพู้เลิศภาษารีบทเป็นผู้มีปัญญาชั้นเลิศเสิริฐไม่มีใครเสมอเหมือนนอกจากพระพุทธเจา้าพระมหาโมคัลานะก็เช่นเดียวกันเรื่องการมีฤทธิ์แล้วใครไม่ยิ่งไปกว่าพระมหาโมคันลานนะ ท่านยกย่องมาเป็นผู้เลิศเรื่องมีฤทธิ์เนื้อสายความมีฤทธิ์ของพระมาหาบุคคลานะท่านเป็นพระขยัน <c oughs> เวลากลางคืนไม่จะไปเที่ยวสวรรค์บ้างไปเที่ยวเมืองนรกบ้างไปพบเจวดาก็ดีไปพบพรหมก็ดีไปพบสัตว์นรกเปรตอสุรกายก็ตาม ทา่านก็ถามถึงประวัติเดิมมาเกิดที่ไหนใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องทำความดีทำความชั่วอะไรถึงมาเกิดในแดนนี้เมื่อท่านทราบแล้วก็มาถามองค์สมเด็จพระชินสีให้ประกาศแกบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อองค์สมเด็จพระสทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าเรื่องนี้พระโมกคัลลาไม่ได้โกขึ้น เรียกว่าไม่ได้ก,กุข่าวขึ้นเฉยๆถ้าพระพุทธเจ้าเมือทรงรับรองทราบจริงก็รับรองรับประกาศให้เขาทราบแต่ในสถานที่ใดที่เป็นยากลําบากคนเจริญศรัทธาไม่พอดีพระอื่นมีความสามารถไม่พอองค์สมเด็จตระสมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงส่งพระมหาโมคันลานะไป เมื่อพมหาบุคลานะไปถึงแล้วก็สแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆด้วยความชำนาญในการสแสดงฤทธิ์ <c oughs> เป็นการน้อมจิตให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความเชื่อถือเห็นเป็นอัศจรรย์แล้วองค์สมเด็จพระพักรวันก็ทสงสเด็จตามไปที่หลังตอนนี้พระพุทธเจ้าเทศธรรมโปรดบรรดาท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็พากาันบรรลุมรรคผล เรื่องพระมาหาโมคคลานะมีความสามารถเป็นอัจฉริยะบุคคลเลิศกว่าบุคคลอื่นแม้แต่พวกเดรัธีทั้งหลายก็เศร้า้อยหงอยใจบรรดาบริษัท์บริวารของเดรัธีทั้งหลายพากันมาเคารพในพระพุทธเจ้ามากสร้างความยากสร้างความลำบากให้เกิดกเดรถถัธี <c oughs> เพื่อเขาทั้งหลายเหล่านี้มีความสามารถไม่พอและก็ดีไม่จริงเป็นเหตุในบริษัทชายหญิงของเขามาติดพระพุทธเจ้ากันเแทบเกือบหมดเขาจึงได้พากันพิจารณาว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตทนี่มีคนนับถือมากมีลาบสการะมากก็เพราะอาศัยพระโมกขลาเป็นกำลังสำคัญ เที่ยวได้เที่ยวเมืองนรกบ้างเมืองสวรรค์บ้างปลุกใจประชาชนให้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสมพุทตเจ้าเป็นเหตุเขายึงคิดกันต่อไปว่าถ้าเราจะทำลายองค์สมเด็จพระบรมโลกกระเช้คือพระพุทธเจ้าทำลายไม่ได้แน่เพราะคิดทำลายมาหลายวาระแล้วเคยใช้นางจินตามาน,นวีกา แกล้งทําเป็นคนท้องไปประรกาศให้คนทราบว่าพระพุทธเจ้าทําให้ท้องแต่หนูจังไรกร็ไปกัดเอาเชือกที่ผูกไม้ที่แกล้งทําเป็นคนท้องให้ขาดลงมาเป็นเหตุให้นางจินตมาวันนวิกาได้รับโทษลงเอเวจีทั้งเป็นแล้วก็พระเทวทัตใน หาทางแกล้งแกล้งพระพุทธเจ้าสั่งนายขมังท่านนูยิงบ้างปล่อยช่างนาลากินลีให้ไล่แทงพระพุทธเจ้าบ้างกลิ้งหินให้ทับบ้างพระพุทธเจ้าก็ไม่มีอันตรายนี่การที่คิดจะฆ่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาสัมมาสมาุทธเจ้าเป็นของทําได้ยาก แต่ว่าถึงอะไรก็ดีถ้าตัดแขนแตัดขาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาเส้นได้แล้วองค์สมเด็จพระประทีพย์แก้วก็จะต้องเศร้าไปแข้งขาสําคัญขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็คือพระโมคคันลาที่มีฤทธิ์มากและก็ปลุกปลูกศรัทธาคนได้ดีมันได้กลุ่มเดรัจฉีทั้งหลาย พร้อมใจกันแต่ความจริงเขาประกาศว่าเขาเป็นพออระอรหันต์แต่กลับมีอารมณ์จิตคิดสยายอิจฉาพระพุทธเจ้าคิดเจรฆ่า,าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูทะัรรดาท่านพุทธบริษัทนี่เขาประกาศตนว่าเขาเป็นคนาดจา์ใหญ่สอนให้บุคุลอื่นทำความดี แต่ว่าจิตใจของตัวนี้เลวสามยิ่งกว่าสัตว์เดชฉานเพราะอะไรเพราะสัตว์เดชฉานมันยังมีความกระตัอยู่รู้ความดีของคน <c oughs> แต่ว่าบรรดาเดรธีหน้าหน้ามน์พวกนี้เขาไม่เคยเห็นความดีของพระพุทธเจ้าและพระมหาโมคัลลานะ <c oughs> มีเรื่องอย่างเดียวว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ดีกว่าเขาเขาต้องคิดทำลาย นี่สมัยนี้มีบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> นี่กณนาจานทั้งหลายตั้งสำนักกันขึ้นมาแต่เห็นว่าสำนักอื่นเขาดีกว่ามีอารมณ์อิจฉาริษยามีหรือไม่ใครพบที่ไหนบ้างไหมมีหรือเปล่าอาตมาไม่ทราบถ้าบาังเอิญมีก็รู้สึกว่าน่าสลดใจแต่เข้าใจว่าไม่มี แต่ก็ไม่แน่นักเพราะเคยพบท่านผู้เท่าท่านหนึ่งท่านตั้งสำนักสมถะวิปัสนาของท่านขึ้นมาปรากฏว่าคนอื่นเขาตั้งทีหลังนี่ท่านเป็นพระเป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคณะจังหวัดเห็นว่าคนอื่นเขาดีกว่าตนทนไม่ไหวแทนที่จะมีมุทุตาในพรหมวิหารสี่ กลับหาทางย่ำยีแกล่งแกล้งโดยก,การทั้งปวงเป็นที่น่าสงสารแากฏว่าท่านบุญนี้เมื่อตายลงไปแล้วเวลาก่อนจะตายถูกทุกเวทนาครอบงำม,มากต้องทุรนทุรายไรยส้สติสัพพัญญะตายแล้วลงเอเวจีมหานรกกฎขงกรรมนี้ผ่านมาแล้วไม่นาน นี่ความจริงเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระพิชิตมานทรงพรชนอยู่ก็มีตัวอย่างมากมายท่านบวทภายหลังไม่ตำรามากเรียนได้ครบเรียนจบเป็นมหาปร,ริญญาแล้วก็เป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัดไม่น่าจะประพฤติความชั่วแบบนั้นแต่ทั้งนี้ไม่ใช่อะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะการปฏิบัติธรรมของท่านนั้นไม่ได้เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง <c oughs> ท่านตั้งสำนักหลอกชายและหญิงเพื่อนำทรัพย์สินไปให้ท่านเท่านั้นลูกศิษย์ของท่านอาจจะดีได้แต่ว่าตัวของท่านเองลงอเวจีมหานรกที่พูดอย่างนี้ก็พูดตามสำนักเขาท่านอาจารย์ใหญ่ท่านหนึ่ง เพ่งพวกเรายกย่องกันว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐมีทิปจุกยานแต่มใสสามารถรู้อะไรต่ออะไรได้โดยที่พวกเราไม่ต้องถามเมื่อท่านกล่าวขึ้นมาอย่างนั้นก็สร้างความแน่ใจว่าคงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าดูจริยาของท่านผู้นั้นก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน นิบรรดาเดรธีทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อฆ่าพระมหาบุคัลานะแล้วต่อมาองค์สมเด็จพระบรททิพแก้วก็ไม่ได้ทรงว่าอะไรแต่ประกรรมของเดรธีทั้งหลายเหล่านั้นคือโจรที่รับอาสาห้าร้อยถูกฆ่าหมดพวกเดรธีก็ถูกปลดจากความดี การที่พระมาหาโมคคลาถูกฆ่าในคราวนี้ความจริงท่านทราบก่อนก็มียานพิเศษประเดี๋ยวจะมานั่งสงสัยกันว่ามีริขนาดนั้นมียานขนาดนั้นทําไมไม่หนีพวกโจรที่เข้าไปปล้นฆ่าตนเอง <c oughs> ความจริงโจรมาล้อมแล้วสองครั้งท่านรู้เมื่อรู้ตัวแล้วก็ปรากฏว่า ท่านก็มาพิจารณาตัวเองเมื่อโจรเข้ามาล้อมครั้งที่สามคือรู้ตัวสองครั้งท่านเหาะหนีไปครั้งที่สามโจรเข้ามาล้อมใหม่ท่านก็มานั่งพิจรารณาว่านี่มันเรื่องอะไรถอยหลังใชิเข้าไปด้วยอานาจปุเพนิวาสานุาาสติยานก็ทราบว่ากรรมเก่าของท่านที่ทำไปแล้วในการกร่อน เรื่องนี้องค์สมเด็จปัจิาวรเคยเทศให้พระฟัง <c oughs> ว่าพระท่านมีความสงสัยว่ามหาโมคัลานี่มีบุญใหญ่ <c oughs> ทําไมยังได้ถูกโจรทุบตายแต่ความจริงระหว่างที่โจรทุบนั้นท่านไม่ตายเขาทุบแล้วก็คิดว่าท่านตายกระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวหมดเอาลากไปทิ้งไว้ที่กอไผ่เมื่อโจรไปแล้วท่านก็ อธิษฐานจิตเดิมหน้าของกําลังฤทธิ์เส้นสายกระดูกทั้งหมดให้ติดกันแล้วก็เหาะมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ขอลายเข้าสู่พระวรินิพ่านเมื่อองค์สมเด็จพระบิชิตมารสองอนุญาตแล้วจะได้กราบลาองค์สมเด็จพระบาททิพ์เก้าไปนิพพานในที่สมควร เมื่อพระมาหาโมกขลานะนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบะิตแก้วก็ทรงพาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนำอธิทายของพระมาหาโมกขลานะบรรจุเข้าไว้ในสถูปให้เขาสร้างสถูปเป็นที่บรรจุกระดูกไว้ แต่ถูบแ่งก็ทํำมันก็บาดคว่ำคือทำเนีน,นดินนูนขึ้นมาเป็นโคกเป็นสัญ,ญลักษณ์คนจะได้ไม่เดินข้าม <c oughs> นันเองกล่าวก่คองคงการมาถอยหลังไปประมาณพันชาติอันนี้พระโมกคันลายก็ทราบทราบตอนโจรมาลอ้อมข้างหลังว่าพระมาหาโมกคันลาเป็นลูกชายของพ่อแม่คือทั้งพ่อและแม่ตาบอดทั้งคู่ ชมตูมโมกขันลานะวันเวลานั้นเป็นคนที่ประกอบได้วยความกตัญญูรู้คุณบิดาและมารดาเลี้ยงดูบิดามารดาด้วยดีทุกประการเมื่อทํางานกลับมาแล้วก็ต้องมาหุงข้าวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนดีอย่างนี้หายากต่อมาท่านพ่อท่านแม่เห็นว่าลูกชายลําบากจึงได้ช่วยแบ่งเบ,บ,บาภาระ <c oughs> แต่ถ้าว่าพระมหาโมกขลานะก็ไม่ก็คัดค้านไม่ยาเลยหญิงที่นำมาดีไม่ดีเขาจะไม่รักพ่อไม่รักแม่ก็เป็นได้แต่ว่าวิดารามันดาทั้งสองนั้นท้ายก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกจะหาคนที่มีตระกูลเสมอกันคือตำแหน่งของท่านก็เป็นเศรษฐี <c oughs> เป็นคนมั่งมีทรัพย์มากจึงไปขอหญิงในตระกูลอื่นเข้ามา ในตอนแรกๆแกม่ลูกสภัยคนดีก็ปรากฏว่ามีความกตัญญูกตวเวทีตว,วิดามารดาของผัวเป็นอย่างดีแต่ว่าพระมหาโมคคันลานะถ้ามีความรักในพ่อในแม่ท่านมากเวลากลับมาจากทำงานแทนที่จะเข้าไปจูจีกับเมียก่อน แต่กลับเข้าไปจูจีกับพ่อแม่เสียก่อนเหตุนี้เองเป็นเหตุให้นางเมียไม่พอใจอคิดจะฆ่าคนทั้งสองเสียยังได้หาอุบายด้วยรการทั้งปวงในที่สุดก็บอกกับพระมหาโมคลานะว่ามีดามันดาของท่านเป็นคนใจร้ายหุงข้าวให้กินก็ไม่กิน แต่ความจริงเวลาที่ทำอาหารทำอาหารให้ผัวมีรสอร่อยแต่ทำอาหารให้แก่พ่อผัวแม่ผัวบางทีก็เค็มจัดเกินไปเผ็ดจัดเกินไปเปรี้ยวจัดเกินไปพ่อผัวแม่ผัวกินไม่ไหวก็เลยไม่กินนางก็ฟ้องบอกว่านี่แหละอาหารมันเหมือนกันแต่ว่าท่านทั้งสองไม่ยอมกินท่านลูกชายก็ยังไม่ว่าอะไร ต่อมานางในก็ทำเอาเอาใหม่อีกทำอาหารรสจัดในเมื่อท่านนางสอไม่กินก็ราดไปเต็มบ้านเ <c oughs> มื่อลูกชายกลับมาก็ฟ้องบอกว่านี่ท่านผู้เท่าสองคน <c oughs> ทำอาหารให้ไม่กินแล้วก็ราดของอยู่บนบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดใช้ป้ายกวาดไม่ไหวเ็ดถูไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวแล้วฉันขอลากลับบ้าน เนี้อสายที่จอมนงครานอากตัญยูไม่รู้คุณคนทำให้พระโมกคัลลาน้ามนที่เป็นคนกรกตันญูรู้คุณเป็นคนอากตันยูไปเพื <c oughs> ่อการนั่งทูนนอนทูลของเมียสาวมันก็มีความสำคัญเหมือนกันนี่ราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฟังไว้แล้วก็คิดไว้ด้วย ว่าความดีที่เรามีอยู่เราจงอย่าเชื่อคนอื่นยังไงยังไงแล้วก็สอบสวนให้ดีซะก,ก่อนเป็นเหตุให้พระมาหาโมกขลาคิดผิดในตอนนั้นก็ใสยเมียออดอ้อนสนับสนุนหาทางแก่งแกล้ง,ลงด้วยรายการทั้ง่วงจนเห็นว่าวิดามาันดาของตนนี้เป็นคนไม่ดีวันหนึ่งคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่เีในป่า จงได้บอกกบิดามัรดาว่าญาติผู้ใหญ่อยู่ที่ทางฝั่งป่าทางโน้นเป็นญาติกัน <c oughs> ความจริงมีดาบรดาก็รู้จักท่านสั่งให้ท่านทั้งสองไปเยี่ยมเวลานี้ท่านก็เตรียมเกวียนมาแล้วจะให้บิดาบรรดาทั้งสองนั่งไปในเกวียนท่านจะเป็นคนบังคับเกวียนไปเมื่อท่านบิดาลบรรดาทั้งสองได้ฟังก็เห็นใจ คิดว่าลูกชายของเรานี้เป็นคนดียิงให้ลูกชายประคองมิดามารดาทังสองสีนั่งบงเกวียนพอเข้าไปถึงป่าลึกท่านบะมหามกันลาคิดจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ในป่า <c oughs> ยังได้บอกกับท่านมีดาว่าคุณพ่อ <c oughs> ช่วยมาจัดเชือกบังคับบัวไวให้ที กระผมนี่กำลังปูดอุจาระจะไปถ่ายอุจาระท่านพ่อก็จับเชือกเาไว้บังคับวัวให้เดินตรงท่านมหาโมกคันลานะไปแล้วก็ทำเสียงดังเหมือนก็โจนจะเข้ามาปล้นท่านพ่อท่านแม่ทั้งหลาทั้งสองคนเมื่อได้ยินเสียงเอะโวยวายเข้าใจว่าโจร้้ายมาปล้น <c oughs> ห่วงลูกชายของตอนคือมหาโมคแลนนะผู้เป็นลูกชาย <c oughs> ท่านนั่งสองยันดนรอบใดกัดไป่ว่าลูกเอ๋อยพ่อแม่ทั้งสองคนแก่แล้วปล่อยให้พ่อแม่ตายเถอะลูกยังมีความเป็นหนุ่มอยู่เอาตัวรอดหนีไปก่อนไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่นิรบรรดาท่านพุทธบริษัทน้ำใจเขามีดามัรดาย่อมมีความสำคัญกระหม่ถึงเพียงนี้ ยอมตายแทนลูกแต่ว่าลูกคนนี้สิบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องโมก,กันลานะเองที่ปลอมมาเป็นโจรเมื่อพ่อแม่พูดอย่างนั้นใจไม่ยักอ่อนพ่อบังอ่อนใช้ไม้ทุบพ่อและแม่ตายทั้งคู่เมื่อพ่อชมตะวฆ่าพ่อและแม่ตายแล้วก็แจวอ้างกลับบ้าน องค์สมเด็จพระพิชิตมายกล่าวว่าเขาก็ไม่มีความสุขเพราะกดกกตีกรรมกับทำกบิดามารดามืตายแล้วจากชาตินั้นต้องไปเกิดในเวจีมหานรกนี่คอไม่ดีแล้วมาตกอเวจีมหานรกสิ้นเวลากับหนึ่ง้นจากนั้นก็มาเกิดเป็นเปรตแปลศุกรกายสัพเพชาน เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารเพื่อเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเฉพาะเป็นมนุษย์พันชาติพอดีต่อมาก็พบองค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาสัาสัมมาสัมพุทธเจา้าอาศัยบุญเก่าที่เคยบำเพ็ญบารมีร่วมกันมาในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมศาสัาเป็นสุมเมธนดาบท ตอนนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตบูชาพระพุทธเจา้าทรงพนามว่าพระปฐุมุตระมล <c oughs> ้วไปเวลไปท่านอยู่ในป่าในเมื่อรัตนาพระพุทธเจ้ามาถึงลำรรงเล็กๆท่านก็ถ้อยกายเป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าและพระรหันเดินเมื่อมาสู่ทำานักของท่านแล้วท่านก็รกนประกาศตนรัตนาพระโพธิญาณ <c oughs> ก่อนที่จะจัดถวายอาหารให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์พระปทุมมุตระจะในข้านิโรธสมาบัติพระอรหันตหมดเข้าพละสมาบัต,าาสบติสมาบัติทั้งสองนี่มีกําลังมากก็ดนบรรดาลให้บันดาท่านพุทธบริษัทที่บำเพ็ญกุศลเมื่ออจากสมาบัติทั้งสองจะมีการคล่องในจิตใจของตนคือในความเป็นอยู่ ถ้าปราถนาความร่ำรวยก็จะร่ำรวยสงความปราถนาะถ้าปราถนาความสําเร็จมรรคผลก็จะสําเร็จมรรคผลสงความปราถนาเมื่ององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกจากมีโรทันสมาบัติแล้วก็รับพระกยาหารหลังจากนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าทรงให้พรแล้วก็ทรงพยากรณ์ว่านับตั้งแต่นี้ไปอีกเก้าสิบเอ็กัป ท่านสมเมทัดาบด์ก็ได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณโคดม <c oughs> ในขณะน,นั้นเองท่านพระโมคคันลานะและพระสารีบุตรท่านสองท่านเป็นสาวกของสมเยทัดดาบดจยิงได้เข้ามากราบองค์สมเด็จพระบรมสุคตกองค์หนึ่งบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าขอเป็นอากาสาวกเบื้องขวา อีกองค์หนึ่งขอประกาศปตระก่ายกอะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว,ว่าขา้าพระพุทธเจ้าขอเป็นอากาสาวกเบื้อง้ายของพระสมณคดม,มนี่เป็นอันว่าอาศัยบุญบารมีที่ติดตามกันมาอย่างนี้สิ้นเวลาสิ้นเก้าสิบเอ็ดกับแต่ความจริงมากกว่านะั้นองสมเด็จพระทรงท่นยิงกล่าวว่ามหาโุคคลลานะชาตินี้มาพบเรา จึงได้กลายเป็นคนมีฤทธิ์มากเป็นอากาศสาวกเบื้องซ้ายและว,ว่าโมกขลานะถึงแม้ว่าจะตายทั้นก็ไปนมพผ่านมไม่มีความทุกข์อะไรและพระองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแปลกจรดาพิสุทส์ทั้งหลายว่าภิกขเ,เวดูก่อนพิสุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงอย่า ประมาทในกรรมเล็กน้อยไว้จะไม่ให้ผลดูตัวอย่างพระมหาโมคคลานะเป็นสำคัญนี่ท่านเป็นอาิยสงฆ์เป็นอากาศสาวกเบื้องซ้ายมีฤทธิ์มากแต่ก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงกฎของกรรมได้ขึ้นชื่อว่ากรรมใดที่เราทำไปแล้วถ้าไม่ให้ผลในชาตินี้มันก็จะให้ผลในชาติหน้าต่อๆกันไป <c oughs> ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างยที่เคยบ่นบอกว่าทําบุญให้ทานแล้วก็มีความไม่สบายเมื่ <c oughs> อฟังเรื่องราวของพระมหาโมกขลานะแลาทายกับโลดทราบว่ากดคุ้มกรรมเก่าของเรามันทําให้มากเพียงใดเราไม่ทราบ <c oughs> ฉากนั้นถ้ากรรมใดมาเกิดขึ้นกับเราท้าไม่เราได้รับความลำบากก็คิดว่าในใจว่าเราจะใช้นี้มัน <c oughs> นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขึ้นชื่อว่ากฎคงกรรมนี้เราหนีไม่พน้นอาบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนสองรายการนี่เสียงไม่ดีมันแหบเครือก็ว,ว่าวัดไม่กินก็ต้องขออภยัยแกบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฟังไม่ชัดเจนด้วยช่วยอภยัยแกพระแก่เวลานี้มองดูเวลาก็จะหมดเวลาอยู่แล้วเหลือหนึ่งนาที เสียงมันก็ไม่มีก็ขอยุติเรื่องราวของพระมหาโมคคลานะในเรื่องบุพเพการรมพฤก,กรรมเก่าไว้แต่เพียงเท่านี้ <c oughs> ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี